มาติดตามข่าวกันต่อนะคะกกต.ย้ำให้ผู้สมัครสมาชิกวุฒิสภารายงานบัญชีค่าใช้จ่ายจากการเลือกตั้งเป็นไปตามกรอบของกฎหมายเพื่อลดปัญหาการฟ้องร้องหลังเสร็จสิ้นการเลือกตั้งค่ะ นายภุชงค์ นุตราวงศ์เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งเปิดประชุมชี้แจงสมุดบัญชีเลือกตั้งของผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภา 77 จังหวัดเพื่อให้การจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายในการใช้จ่ายช่วงเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาเป็นมาตรฐานการปฏิบัติในรูปแบบเดียวกันและถูกต้องครบถ้วนตามกฎหมายซึ่งจะช่วยลดปัญหาฟ้องร้องดำเนินคดีและนายภุชงค์ยังขอให้สมุดบัญชีรายงานค่าใช้จ่ายให้ถูกต้องและครบถ้วนตามที่มีการจ่ายจริงเพราะหากรายงานค่าใช้จ่ายไม่ตรงรายการเดียวจะส่งผลกระทบต่อผู้สมัครที่อาจถูกดำเนินคดีและต้องถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองเป็นเวลา 5 ปีสำหรับค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาครั้งนี้กกต.กำหนดให้แต่ละจังหวัดใช้จ่ายไม่เท่ากันซึ่งสามารถใช้จ่ายเงินหาเสียงเลือกตั้งได้ไม่เกิน 1-5 ล้านบาทตามขนาดของจังหวัดทางนี้ตามกฎหมายกำหนดให้ผู้สมัครต้องรายงานค่าใช้จ่ายภายใน 90 วันหลังวันเลือกตั้งซึ่งครบกำหนดที่ต้องส่งรายงานค่าใช้จ่ายไม่เกินวันที่ 30 มิถุนายน 2557